หลังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีความเห็นชอบตามหลักการของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ว่าควรมีการจัดเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชาด้วยเหตุผลเป็นธุรกิจที่ลงทุนไม่มากแต่มีผลกำไรสูงอีกทั้งที่ผ่านมาในด้านกฎหมายโรงเรียนกวดวิชาก็ไม่ได้ถูกบังคับให้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลจึงทำให้มีช่องโหว่ของการเก็บภาษี ที่ผ่านมาโรงเรียนกวดวิชาถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของโรงเรียนเอกชนมีสาระสำคัญของการก่อตั้งเป็นไปตามนโยบายด้านการศึกษาเหมือนในหลายประเทศทั่วโลกเพื่อเป็นส่วนร่วมในการจัดกระบวนการด้านการศึกษาเพราะโรงเรียนเอกชนถือเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยแบ่งเบางบประมาณของรัฐทั้งการสร้างอาคารระบบสาธารณูปโภคต่างๆรวมไปถึงการดูแลบุคลากรในหลายๆด้านซึ่งที่ผ่านมาโรงเรียนภาคเอกชนของไทยช่วยแบ่งเบารายจ่ายของรัฐไปได้มากถึงปีละกว่า สี่หมื่น ล้านบาท
เป็นโรงเรียนเอกชนประเภทหนึ่ง เมื่อเมื่อเขาเป็นเอกชนเขาก็ยกเว้นภาษี เพราะว่าพรบการศึกษาแห่งชาติบอกว่าถ้าเป็นการศึกษาของเอกชนที่เอกชนมาสนับสนุนถ้าได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยให้ลดหย่อนหรือยกเว้นภาษี
หากโรงเรียนกวดวิชาแห่งไหนเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมในหมู่นักเรียนที่ต้องการเสาะหาความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีนักเรียนไปสมัครเรียนเพิ่มเติมทางผู้ประกอบการจึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเพราะโรงเรียนกวดวิชาเหล่านั้นได้พัฒนาระบบการศึกษาของเขาไว้จนกระทั่งเป็นที่ยอมรับในสังคมวงกว้างเขาจึงสามารถที่จะดันภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นให้แก่ผู้ปกครองที่นิยมส่งบุตรหลานมาเรียนพิเศษ
ถามว่าการเก็บภาษีมีผลกระทบกับผู้ประกอบการกับนักเรียนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ตอบได้เลยครับว่าผลกระทบกับผู้ประกอบการเนี่ย มันมีตั้งแต่ระดับน้อยถึงค่อนข้างจะมากนะครับ เช่นสมมุติบอกว่า โรงที่เขาจะไม่รับภาระเลย นะครับเพราะต้นทุนจากการเก็บภาษีมันมากขึ้น เขาไม่รับภาระสักอย่างหนึ่งเขาผลักให้ผู้บริโภค ผู้ประกอบการคนนั้นไม่ต้องรับอะไรเลยจริงไหมครับแต่คนรับภาระหนักที่สุดก็คือผู้เรียน
หากย้อนกลับไปดูในอดีตที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่ากรอบแนวคิดการเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชามีมานานแล้วในรัฐบาลสี่ยุคสี่สมัยมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่อาจหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้ว่าการวางกรอบมาตรการในการเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชาจะกลายเป็นการสร้างกำแพงหนาทึบสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาหาความรู้นอกห้องเรียนหรือไม่
อย่างที่ผมย้ำวันที่เขาโตขึ้นจากคุณภาพและมีความต้องการเขาก็ทำเปิดโรงเรียนเพื่อไปรองรับความต้องการไปสนองตอบความต้องการของผู้บริโภค อย่างหนึ่งนะครับมันต่างกันนะครับการทำธุรกิจการศึกษาถ้าไม่มีคุณภาพคุณทำอย่างนั้นไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำอย่างมีคุณภาพแล้วเขาตอบสนองสังคมแล้วก็ทำไมครับ ดูแลได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย วิธีคิดกลับกลายเป็นบอกว่าอ๋ออันเนี้ยเป็นธุรกิจ แล้วก็ทำไมครับมีผลประโยชน์ตอบแทนมากเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องทำไมครับมีมาตรการออกมา ชะงักผมว่าแนวคิดอย่างเงี้ยมันไม่น่าเป็นแนวคิดของของการการพัฒนาประเทศในทิศทางที่ทำไมครับถูกต้องไงครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้คนก็บอกว่างั้นไม่เป็นไร ถ้าทำดีกว่านี้ไปเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นทำไว้แค่นี้ แต่ในมุมมองของผู้บริโภคและผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีที่สุดหรือเปล่ามันไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผู้บริโภคน่าจะมีสิทธิ์เลือกแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
โรงเรียนกวดวิชาที่เกิดขึ้นมากทุกวันนี้ หลายคนถามถึงความจำเป็น แล้วย้อนถามกลับถึงคุณภาพระบบการศึกษาไทย ย้อนถามถึงหลักสูตรการเรียนการสอนที่ยังไม่ดึงดูดความสนใจของผู้เรียน จึงต้องออกมาหาความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียน หากปัจจัยพื้นฐานต่างๆที่มีความจำเป็นในระบบการเรียนการสอนในระบบ ยังไม่ได้รับการแก้ไขปรับปรุงอย่างที่ควรจะเป็น โรงเรียนกวดวิชาก็ยังน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้เรียน เพื่อจะเป็นทางลัดไปสู่ความเข้าใจ และความสำเร็จของการเรียนที่มุ่งหวังไว้ได้
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่